ชีวิตมันต้องเรียนรู้ สวัสดีครับผมเจครับผม
สวัสดีค่ะ ปิ่นค่ะ
สวัสดีครับเจ้านายครับ
สวัสดีครับ
อ้าว
โอเค
สวัสดีครับเจ้าขุนครับ
สวัสดีครับเจ้าสมุทรครับ
คุณแม่จะดุทีกว่าครับ ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะครับแบบว่าปิดไฟสิปิดแอร์สิอะไรประมาณนี้นะครับ แต่คุณพ่อก็จะอีกเลเวลหนึ่งในเรื่องที่ใหญ่กว่าอะไรเงี้ยครับ แต่นานๆทีนะพี่ระเบิดลงตุ้มๆๆเลยทีเดียว
สวรรค์ชั้นเจ็ดก็ได้อะดรีนาลีนมันดีฮะ
แววตาฮะเพราะผมมาบ้าตลกในวิดีโอ
เฮ้ย
แบบเขาไปเห็นมิวสิกวิดีโอตอน
ผมบ้าตลก
original ใช่ไหมอ่าแล้วผมอย่างนี้
ก็แบบนี้
เปลี่ยนไป ไม่เหมือนคนเก่า
เราชอบค้นใจครับ
ค้นหาความรู้สึก เธอที่เธอนั้น
ไม่ใช่
จะเอาดวงใจฉันค้นใจ เธอ ให้เจอสิ่งที่เธอนั้น
เราชอบเนื้อหามันอะแบบแบบมันมีความซ่อนๆอะไรอยู่นิดๆนะครับ แต่ว่า ฟังแล้วมันรู้สึกแบบ ว้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันมีความมีกีตาร์
อ่า
เจ้านายเขาชอบแบบ
มีความ จริงๆเราชอบหลายเพลงมากเลยนะคะ ถ้าจะให้ตอบแบบเลือกมาก็น่าจะเป็นอยากให้รู้ว่าเหงา
คนเดียวใช่ไหมหรือเขาอยู่ตรงนั้น
พี่ดีก็แต่งก็นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันตรงชีวิตผมมากเลยพี่ช่วงพี่ดีก็เหรอเหรอแล้วก็แต่งไปเออเราก็เลยเหมาให้สื่อสารให้ปิ่น เพราะชีวิตคือชีวิต สุขสมมีสุขหัวเราะมันหวั่นไหวเนี่ยไหว ชีวิตไงเพราะว่าเราเราเป็นชีวิตที่เราอยู่ด้วยกันมีทั้งทุกข์มีทั้งสุข ชีวิตมันต้องเรียนรู้ ตามความ
พอแล้ว
สติเราให้ทัน
จีบติดแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ประทับใจก็น่าจะเป็นช่วง moment ที่แบบว่าเราได้มีพวก พวกเขา ทุกครั้งอะเนี่ยที่พอพอพอพวกเขาเกิดมาเราก็เลยเออมัน มันมีความสุขอะลูกคือเป็นของขวัญจากสวรรค์นะนะทุกครั้งเลยอาปิ่นประทับใจไหน
น่าจะก่อนแต่งงาน เพราะว่าเหมือนกับมีปัญหากันแล้วเจก็มาจับมือกับปิ่นแล้วก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวเราจะจับมือสู้ไปด้วยกันนะ ให้ผ่านปัญหาไปได้อะไรเงี้ย ประทับใจตลอด
ผมชอบเซอร์ไพรส์
ประทับใจตลอดเอาที่แบบ กรี๊ดเลยอ่ะก็คือเขาเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดด้วยกันให้ม้า ม้าเนี่ยเป็นแบบอะไรที่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กว่าอยากจะได้อยากจะมีม้าเป็นของตัวเอง
เอาล่าสุดแล้วกันนะล่าสุดประทับใจกับของที่เขาซื้อเสื้อยืดให้ผมตัวนึงเสื้อยืดแบบสีขาวธรรมดาแล้วเราก็ใส่ขึ้นเวทีใส่แล้วใส่อีกใส่จนคอมันย้วยนั่นคือสิ่งที่เขาให้ผมแล้วผมเอามามาทำงานหาเงินให้เลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยผมว่าตัวนี้ยังเก็บอยู่เลยรู้สึกประทับใจ ประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีก่อนที่กำลังจะเดินก้าวขึ้นเวทีมันเป็นอะดรีนาลีนแรงๆหาซื้อไม่ได้สมัยก่อนก่อนที่จะเริ่มแข่งเจ็ตสกีเงี้ยช่วงเส้นสตาร์ทเนี่ย เร็วๆสิเร็วๆสิของคุณอะไรช่วงนี้
คุณนะฮะก่อนแข่งก่อนแข่งกีฬา อะไรกีฬาทุกกีฬาเลย
ตอนเล่นยิมฮะ
คือคนนี้เวลาเข้ายิมนะยกเหล็กไม่เยอะไม่ใหญ่แต่เพลงดังมาก
ของนายน่าจะคล้ายๆพ่อครับเวลาจะขึ้นเวทีอะไรก็ตามเวทีโรงเรียนเวทีวันไหว้ครูหรือโรงเรียนหรือจะคอนเสิร์ตเล็กคอนเสิร์ตใหญ่
ของปิ่นเหรอคะก็น่าจะเป็นคล้ายๆกันแต่กีฬาของปิ่นมันก็จะมีขี่ม้าหรือเวลาที่เล่นละครที่จี๊ดอะคลั่งปล่อยอารมณ์เต็มที่
ของหมดน่าจะแบบใส่แว่น ใส่แว่นสายตาแบบอ่านหนังสือเยอะๆเซ็กซี่แต่ไม่ต้องแต่งตัวเซ็กซี่ ไม่รู้มั่ว
ของคุณนะครับเหมือนตอนนี้เขาเริ่มหันมาสนใจผู้หญิงไทย ครับผู้หญิงไทย
จ้ะ
ก็
ใครที่เป็นคนไทยก็ทักได้นะครับ
ขายของขายของ
เจ้านายน่าจะชอบผู้หญิงไทยเหมือนกันนะฮะน่ารักน่ารักใช่ไหมแล้วก็ประมาณเท่าเจ้านายฮะ
อ่าโอเคอายุเดียวกันก็ดี
พูดพูดอย่างนี้ปุ๊บบอกชื่อเลยดีกว่า
ถ้าตอนนี้อ้อนสุดก็น่าจะเจ้านายอยู่ดีอ่ะ
ยิ้มใส่ด้วย
เจ้านายยังมาอ้อนแม่ให้ป้อนข้าวอยู่เลยทุกวันนี้ไม่งั้นไม่ทานส่วนเจ้าขุนก็จะอ้อนเป็นเวลาเวลา
เวลาอยากได้
อยากได้อะไรอยากให้แม่พาไปไหน
ไอ้เนี่ยตัวดีเวลาเวลามีอะไรแบบอยู่แต่อังกฤษอะ
ในกรุ๊ปในกรุ๊ป
dad คำว่า dad เนี่ยมันต้องมีอะไร
เจ้าขุน
เจ้าขุน
เจ้าขุนครับ
ใช่
ซื้อเก่ง
ซื้อเก่งชอบเก่ง
ขุน เก่งใช่
คือเขาจะมี vision ในการซื้อของของเขาครับ
ครับ
ไม่ซื้อมาเอ่อตั้งแบบ reinvest ได้
อ๋อมันแบบแต่เขาก็มีหลักการเวลาเขาซื้อมาก็จะแบบซื้อของที่มัน limited นิดๆ
มันทำให้แบบ
ขายต่อ
ต่อยอดได้
มันต่อยอด
ทั้งหมดครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น้อยลงแต่มีช่วง
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย ในช่วงนึงไม่เจอ
ไม่เจอเลยอ่ะปิดเทอมก่อนนู้นเนี่ย
เจอสองชั่วโมงหนึ่งวัน
จนแบบเฮ้ยหายไม่หายหมุดมันโอเคมาก
คือเกือบจะตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่าหมุดตายหรือยัง
ก็ฝากคอนเสิร์ต J Adrenaline สามร้อยหกสิบ องศา คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานี ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคมครับ คอนเสิร์ตครั้งนี้ผมว่ามันเป็นมากกว่าคอนเสิร์ต มันเหมือน J Festival J ในที่นี้หมายถึงว่า J jjetrin เจ้านาย เจ้าขุน เจ้าสมุทรนะครับ
แล้วปิ่น
คือคนปิ่นเป็นคนดูให้กำลังใจอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นคอนเสิร์ตครั้งนี้ถามว่าพิเศษยังไง คือมันเป็นคอนเสิร์ตปาร์ตี้ที่เป็น Impact Arena คือเวทีจะเป็น Center Stage เวทีอยู่กลาง แต่ครั้งนี้เราจะเติมที่นั่งคนดูให้รอบตัวเรา มันคือ สามร้อยหกสิบ องศา แต่สิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือ production ของคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่มีพื้น Import เป็นจอ แอล อี ดี ทั้งแผง เพราะฉะนั้นมันจะสนุกมาก ระบบเสียงเนื่องจากว่า Impact Arena ที่ผ่านมาเวลาเวทีอยู่ตรงด้านหน้า บางทีชั้น สาม ข้างบนบอกไม่อึบอ่ะ
มองไม่เห็น
มันไม่ทึบแบบเห็นเล็ก เราทำระบบเวทีเสียง surround อยู่ตรงกลาง จะรอบทิศ และที่สำคัญก็คือคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยนะครับเอ่อเราจะมีธีมแต่งตัวคนดูที่มาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้คือ
White Sporty ครับ
White Sporty คือใส่ชุดสีขาวกีฬาอะไรก็ได้ แล้วทุกคนที่อยู่นั่งอยู่รอบตัวจะเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตครั้งนี้ทุกคนจะใส่สีขาวมาแต่ว่าเราจะเปลี่ยนสีพวกคุณเองนะครับ นอกจากนั้นก็มีแขกรับเชิญมากมายที่เดี๋ยวไปลองไปดูเก้าอี้นั้นมันมีไว้วางของเฉยๆนะคุณจะสนุกเต้นแล้วก็อะดรีนาลีนของคุณจะพุ่งพล่าน จะบอกไว้คำเดียวเลยใครที่มีบัตรแล้วนะฮะอย่าวางทิ้งไว้อย่าให้เพื่อนยืมเพราะหายทันที ใครที่ยังไม่มีบัตรเข้าไปไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม แล้วชวนกันมาเยอะๆ มาปาร์ตี้กันสนุกกัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ Impact Arena J Adrenaline สามร้อยหกสิบ องศาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สามร้อยหกสิบองศา